สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE นะครับ ตอนนี้มีสายด่วนมาจากหัวหินนะครับ ตอนนี้ หมูโจ
<chuckles>
เออไม่ใช่
หมูโจนะครับสายด่วนถึงหมูโจนะครับ
ของของแม่มาต่อยครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
สคริปต์สคริปต์
มีแล้วครับ หมู่โจเว้นวรรค Channel ครับ ภาษาไทยครับ
นี่ครับก็มีกัปตันแล้วก็พี่พงษ์นะครับ อยู่ใน stream
ครับ
ตอนนี้
ใช่ครับ
หมูโจ โจ Channel แค่นั้นเอง Channel เป็นภาษาไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าโอ้ยทหารมาแต่ละคนในมีแต่คนหล่อๆก็ subscribe แป๊บเดียวก็เป็นหมื่นแล้วมั้ง
โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ฝาก เอฟ ซี พี่ชานชัยนะ
จ่าเอ็มระวังนะจ่าเอ็มเอาคนหล่อกว่ามานะระวังนะเดี๋ยว
<chuckles>
เอฟ ซี เดือดจ้า
แม่ยกเยอะแล้วไอ้โจ
อะไรนะ
แม่ยกเพียบแล้วเออ
ยกเยอะแล้ว
อ๋อไม่เยอะเยอะแล้ว
มาสองวันมาสองวันแม่ยกตึมเลย
subscribe เท่าไหร่แล้วครับบทตัวไอ้หมูโจ
สี่พันเจ็ด ครับ
โอ้
วันเดียวครับ
กี่วัน
อ้าวแม่น้องมาต่อยก็มานะครับ
วันสองวันสี่พันเจ็ดเลย เก้าโอ้โหเอาแล้วแม่น้องมาต่อยไม่อยู่วันนี้
<laughs>
อยู่แถวนี้
อยู่แถวนี้แหละครับ
แล้วพรุ่งนี้ซุ่มพรุ่งนี้ซุ่มอยู่กันหมดเลยเนี่ย
<chuckles>
จะซุ่มหมดเลยแสดงว่าเวลาผมไลฟ์สดก็จะมีคนแอบเข้ามาดูแต่ไม่ยอมคอมเมนต์
<laughs>
โอ้
ดูครับดู
ดู
ดูครับดูครับแต่ไม่คอมเมนต์ครับ
ครับแต่ไม่คอมเมนต์ครับ
หาข่าวอะ
หาข่าว
มีแอบ หลายคน
หา หาข่าวพี่หาข่าว
หาข่าวพี่หาข่าว
หาข่าวอะไรเอ่ย
หาข่าวจาก
ข่าว
หาข่าวเดี๋ยวพี่ชาญนั่นแหละ
พี่ชาญนั่นแหละ
ข่าว
<laughs> จับ
ข่าวเลย
จับ
จับประเด็น
<laughs> จับประเด็นครับ
จับประเด็นครับ
จับประเด็นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่างพงฝากขายกระบอกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หน้าช่างพงคนเดียวก่อน
โอเค
อ่าช่างพง
โอ
นะครับ
มาฝ่าย
เคนะครับ
อ่ะ อย่าลืมนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะก็กระบอกนะครับกระบอกเนาะยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งอร่อยต้องกระบอกแม่มาต่อยเท่านั้นนะครับ
อ่ะอย่าลืมนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะก็กระบอกนะครับกระบอกเนาะยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งอร่อยต้องกระบอกแม่มาต่อยเท่านั้นนะครับ
โทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สามสามหนึ่งสี่นะครับยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกิน
โทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สามสามหนึ่งสี่นะครับยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกิน
ยิ่งอร่อยนะครับ
ยิ่งอร่อยนะครับ
ครับ ไอ ดี ไลน์หรือเบอร์โทรเป็นของแม่มาต่อยนะศูนย์หก
เอ่อศูนย์หกสามศูนย์
ศูนย์หกสาม
สาม
สองสี่สามสามหนึ่งสี่ครับผม
ศูนย์สองสี่สามสามหนึ่งสี่ครับผม
อ่าอ่าโอเค
โอเคครับ
อ่าแล้วอ่าเขาเรียกว่าอ่า
โอเคครับ
หมูโจหมูโจ
ครับ
หมูโจอ่ารายงานตัวหน่อยอ่ารายงานตัวหน่อยครับ
โอ้โฮรายงานตัว
มาทำ
ครับก็
มา มาทำอะไรยังไงนะครับเป็นทหารเมื่อไหร่
ครับ ก็
ครับ
พูดเลยพูดเลย
เอาแบบ แบบทหาร เลยนะครับ ก็ กับผมนะครับ สิบตรีชนาธิป โชคชัยภักดีนะครับ เพิ่งบรรจุรับราชการเมื่อ หนึ่ง เมษายนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็หากำลังจะหารายได้เสริมนะครับ เปิดเปิดช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่าหมู่โจเว้นวรรค Channel นะครับ ภาภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ก็ยอดยอด ยอดกดติดตามยังน้อยอยู่นะครับ ก็ฝาก ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยไปกดติดตามด้วยนะครับ โจก็จะลงคลิป มาให้รับชมกันบ่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ อ่าโอเคครับผมก็ไม่รบกวนเนาะขอบคุณพี่ช่างพงด้วยนะครับนะครับเดินทางไปดีเลยครับครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่างวันไหนก็เห็นผมไลฟ์ก็อย่าลืมทัก
ลงแล้วใช่ไหม
โอเคครับ
มานะครับโอเคครับผม
โอเคครับ
กดลงนะอ่า
ครับสวัสดี
อ่าสวัสดีพี่ชาญชัยนะครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อลำเรื่อยลำด้วย
ครับ
ไปเลย เปิดค้างไว้เลย
ลงแล้ว
กากบาทข้างล่าง
ออกไงมาเนี่ย
กดกากบาทเลย
อ๋อผมกดลิฟต์ไปแล้วครับ
ออกแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่นะครับสายด่วนนะครับ จากหมู่โจนะครับ
<laughs>
จากหัวหินเนาะเมื่อกี้
ครับ
อ่าเดี๋ยวดูบรรยากาศ วงโคจร โอ้หมอก แดดเริ่มออกแล้วครับฝั่งนู้นมีแดดแล้วครับ นี่ครับปู่ปาริจิตนะครับ อืมองค์ปู่ปาริจิต สง่างามมากนะครับดูหน้าเกรงขามนะครับ เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ หน้าบริษัทมนโอมโฮมซับ สวยมากนะภูหลวงนะครับอยู่ข้างหลังนะ ฝั่งนู้นก็มี ต้นฮักนะครับอยู่แถวสะพาน ก็เป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วนะครับของยูทูบเบอร์ที่กกอกนะก็จะขึ้นมาไลฟ์สดเช้าๆ ฝั่งนี้ก็มีพี่พี่ละวันแล้วก็โจ้กกอกนะครับ อืมเป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ที่หน้าบ้านลุง อากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีมาก รถกล้วยเจ๋งยังอยู่นะครับกล้วยเจ๋งยังไม่ไปนะครับเนี่ยรถกล้วยเจ๋งนะครับสีดำ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ อีกสักพักเดี๋ยวเอ็มก็จะเดินทางกลับ ค่ายแล้วนะครับ อีกสักพักนะอีกสักหน่อยก็เดี๋ยวพาหมูโจกลับแล้วนะครับ เพื่อที่จะพร้อมปฏิบัติภารกิจพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้น่าจะมีภารกิจสำคัญนะครับ นายแจ้งมาเมื่อวาน เจ้านายแจ้งมาเมื่อวานนะครับว่าพรุ่งนี้น่าจะมีภารกิจสำคัญนะครับ ที่ อุดรธานีนะครับ เดี๋ยวก็รอดูนะครับว่าจะเป็นงานอะไร เดี๋ยวจะทำคลิปมาแจ้ง พี่พี่ เอฟ ซี กันนะครับ ว่ามีงานด่วนอะไรหรือเปล่านะครับ แต่แว่วๆมานะครับแว่วๆมาว่า อาจจะมีงานด่วนนะครับก็รอดูเนาะ ก็เดี๋ยวสักสักครู่นะสักครู่ก็เดี๋ยวจะพาน้องกลับนะครับ วันนี้อาทิตย์นี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้องใหม่นะครับหมู่โจ Channel นะครับ ซึ่งตอนนี้ ยอด Subscribe ก็ สี่พัน กว่าแล้วนะครับเราขอขอบคุณครับ ขอขอบคุณลุงพลป้าแตนนะครับ ที่ให้โอกาสน้อง ที่ให้เอ็มพาน้องมา เป็นเพื่อนมาแทนจ่าอาร์ตนะครับ แล้วก็มาทำ YouTube เพื่อหารายได้เสริมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับผม มาดูบรรยากบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงพล เช้านี้นะครับ โอเคนะครับ คลิป นี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับ
ดังในข้ามคืนนะครับพี่น้องเนาะ
อ่ะสัมภาษณ์สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย
ว่าไงครับหมูโจครับนี่นะครับ ตอนนี้มา อยู่ที่ กกอกอืม
ก็
ไง
สองวันแล้วครับน่า
ความรู้สึกความรู้สึก
รู้สึก รู้สึกดีใจนะครับ รู้สึกว่าปลาบปลื้มมากโอ้เปิดคลิปได้
อื ม
เปิดช่องได้สองวันก็ผู้ติดตาม สามสี่พันแล้วก็
โหสามสี่พันเลย
ครับก็
พุ่งมากพุ่งมาก
โอ้โห
ก็ต้องขอขอบคุณเอฟซี
ยัง
ลุงพลป้าแตน แล้วก็ เอฟ ซีของ
อืม
ของช่องพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มากด
อืม
Subscribe ให้ช่องโจนะครับ ก็ เมื่อวานโจได้ไลฟ์สดนะครับ ก็ได้บอก เอฟ ซี ไว้ว่าถ้าถึง ห้าพัน ซับนะครับ
อื
จะลำนะ
มไม่แน่นะไม่แน่
โอ้วัน
รอ
ไม่แน่
นี้ได้ลำแน่นอน
ลุ้นเนาะรอลุ้น
วันนี้
อืม
ได้รำแน่นอนวันนี้
ไม่แน่นะ วันนี้เจ้าจะได้รำจริง
อืม
ๆ นะ
อื
No
ม
เจ้าจะท่าเด้อ
พ่อปู่พ่อปู่นี่ศักดิ์สิทธิ์นะครับพ่อปู่
อืมศักดิ์สิทธิ์นะศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์จริง
นะ
ๆ นะ
ก็
อ่า
ก็ขอให้ถึงนะครับนะครับโจ
<laughs> ขอให้ถึงเนาะ
จริงๆอะลุง
ก็ขอให้ถึง
โอ้โห
มาคิด
นะครับ
เนาะมาวันเดียว ดันวันเดียวเหรอจ้ะ
สองวันสองวัน
สองวัน
สองวัน
ดันตั้งแต่ขึ้นรถมา
อ๋อ
<laughs>
เปิดช่องวันนั้นเลยนะ
สองวันเนาะ
นั่งอยู่บนรถนะเปิดช่องกัน
เปิดช่องอยู่บนรถเลย
ใช่
โอ้โห
ก็กึกกักงักกึกกึกกักอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง
กว่าจะได้ออก
มากับอันนี้เหรอ
ใช่ครับมากับจ่าเอ็มครับ
สุดยอดอะ ค่าเน็ตหายนะคะเนาะ
อืม
ก่อนมาที่นี่เนี่ยได้ติดตามข่าวสารอะไรเกี่ยวกับกกอกเกี่ยวกับลุงพลบ้างไหมครับ
ก็ติดตามเป็นพักๆนะครับ ก็
อ๋อ
ก็คืออาจจะยอมรับว่าไม่ได้ติดตามแบบตลอดแต่ว่า
อันนี้ก็อย่างละเก้านะ
จ้ะแม่
แต่ว่าก็ก็ติดตามครับพอทราบข่าวสารมาบ้าง
กินไปลูก
เดี๋ยวโอนตังเนาะเดี๋ยวโอนตังมานะ
ครับ ครับ
แล้วมีความคิดยังไงครับผมถึงได้ตัดสินใจจะมาเป็น
เนี่ย
YouTube สายลุงครับผม
ก็
อ่าสวัสดี
จ่าเอ็มชวนนะครับ
พี่ค่ะ
ชวน
จันหอม Channel ด้วยค่ะ
ก็ตอนแรกก็ มีความตั้งใจว่า
อืม
จะมาช่วยเหลือจ่าเอ็มเฉยๆนะครับก็แต่ว่าจ่าเอ็มก็บอกว่าก็เปิดช่องไปเลยแล้วทีนี้โจก็คิดว่ามันก็ไม่เสียหายนะครับ
อืม อื
หมุนอีกแล้ว
ม
แล้วว่า ตอนแรกวางตั้งตั้งเป้าไว้ ยอด sub พันคนนะครับ ก่อนกลับ
อืมอ่าอันนี้ทะลุเป้าเลย
โอ้ตอนนี้ก็ ทะลุไปแล้ว
<chuckles>
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านด้วยนะครับ
เออ
ทุกคนเลย เข้ามาให้กำลังใจ คอมเมนต์เยอะมากครับ แต่แต่ละคลิปคอมเมนต์เป็นร้อยเลยนะครับ
อืม อื
ก็เอ่อเนื่องเนื่องด้วยจ่าอาร์ตย้ายเนาะ
มโอ้ ใช่ใช่ใช่
ผมก็ต้องหาตัวแทนมาเป็นเพื่อนนะครับ
อืม นี่ครับ
มาเสริมทัพว่างั้น
มาเสริมทัพ
มามา
แล้วก็
อืม
เอาหา
มาช่วยงานเผื่อมีงานอะไร
นี่
เมื่อวานก็ ใช้ทั้งวันเมื่อวาน
<chuckles>
ใช้แรงงาน
ดีมากเลย
เออ
ใช้
รู้สึกเหนื่อย
ใช้แรงงาน
แรงงาน
ไหมครับมาที่นี่รู้สึกเหนื่อยไหม
ไม่นะครับ ไม่ครับ
อืมเป็นยังไงเห็นบรรยากาศดีไหม
จะเอ็มใช้งานหนักไหม
รับน้องรับน้องรับน้อง
ไม่ครับไม่ครับไม่
อ่า รับ
น้อง
ถ้า
โดนรับ
น้องใหม่
เป็นแม่นะแม่จะใช้ตะบี้ตะบันใช้
น้องไป
อ๋อ
ทั้งวันเลยแหละ รับน้องละ
ครับ
รับน้องรับน้อง
ครับ
ใช่ไหมจ่าเอ็ม
เน็ตหมุนติ้วติ้วเลยพี่ต่อยเท่าไหร่กี่บาทยายไป
ขออนุญาตถามหน่อยครับบ้านบ้านเกิดของหมู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ปราจีน